เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของรูปกริยานะครับที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในภาษาอังกฤษเมื่อเราต้องการที่จะใช้กริยาให้ถูกต้องตามความหมายนะครับ จากที่เราเคยเรียนมาเนี่ยเราเคยเรียนเรื่องกริยา 3 ช่องนะครับเพราะฉะนั้นกริยา 3 ช่องคืออะไรกริยา 3 ช่องก็คือกริยา 3 รูปนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับกริยามีถ้ามองในภาพรวมเนี่ยมีอยู่ 5 รูปด้วยกันนะครับกริยามี 5 รูปอย่างที่เห็นในจอตอนนี้นะครับ รูปที่ 1 ของกริยาคือรูปเดิมซึ่งไม่เติมอะไรเลยนะครับรูปนี้เรียกว่ารูป infinitive นะครับ รูปที่ 2 ของกริยานะครับเรียกว่ากริยาช่องที่1นะครับหรือว่ากริยาในรูป present verb นั่นเองนะครับ รูปต่อไปของกริยานะครับคือกริยาช่องที่2นะครับหรือว่า past verb นั่นเองนะครับแล้วก็รูปต่อไปก็เป็นรูปที่เรียกว่ากริยาช่อง 3 หรือว่า past participle นะครับแล้วก็มีรูปสุดท้ายนะครับรูป ing หรือที่มีชื่อเรียกว่า present participle นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วกริยามี 5 รูปด้วยกันนะครับ infinitive นะครับ present verb นะครับ past verb past participle แล้วก็ present participle นะครับ ในภาพรวมกริยา 1 ตัวสามารถเปลี่ยนหน้าตาได้ 5 แบบด้วยกันนะครับกริยา 1 ตัวเปลี่ยนหน้าตาได้ 5 แบบตามนี้นะครับ infinitive ครูจะเรียกชื่อเล่นๆตั้งเองว่ากริยาช่อง0นะครับเพราะไม่เติมอะไรเลยหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะนะครับแล้วก็กริยาช่องที่1นะครับ present verb แล้วก็กริยาช่องที่2นะครับ past verb กริยาช่องที่ 3 past participle แล้วก็กริยาช่องรูปที่เป็นรูป ing นะครับ present participle นั่นเองนะครับ 5 รูป เมื่อเรามองแล้วนะครับจะมีกริยาอยู่ 1 กลุ่ม 1 รูปที่หน้าตาจำนวนเนี่ยแตกต่างจากชาวบ้านเห็นไหม ถ้าใช้เกณฑ์เรื่องของจำนวนในการวัดกริยาช่องที่ 1 จะแตกต่างจากกริยารูปอื่นตรงที่กริยารูปที่1เนี่ยจะมี 2 ตัวเสมอเห็นไหมครับตัวที่มี s และไม่มี s นะครับคำว่า go นะครับรูปเดิม infinitive คือ 0 อันนี้ go เฉยๆนะครับ แต่พอเป็นรูปที่ 1 ก็จะมี go ที่เติม s นะครับแล้วก็ go ที่ไม่มี s นะครับคำว่า eat ที่แปลว่ากินก็เหมือนกันเห็นไหมครับก็เป็นช่องที่ 1ก็จะมี eat ที่มี s แล้วก็ eat ที่ไม่มี s คำว่า play นะครับ play ที่มี s แล้วก็ play ที่ไม่มี s นั่นคือความพิเศษ ของกริยาช่องที่ 1 เขาจะมี 2 ตัวเสมอคือตัวที่มี s และไม่มี s นะครับคำว่า play s กับไม่ s study s กับไม่ s นะครับ do กับ does ก็เหมือนกันนะครับ does คือตัวที่มี s แล้วก็ do ก็คือตัวที่ไม่มี s นะครับ have กับ has has คือตัวที่มี s แล้วก็ have คือตัวที่ไม่มี s นะครับ verb to be นะครับรูป infinitive รูปศูนย์คือ be นะครับช่องที่ 1 ตัวที่มี s ก็คือ is ตัวที่ไม่มี s ก็คือ are แล้วก็มีตัวพิเศษแถมมา 1 ตัวคือ am เอาไว้ใช้กับ I นั่นเองนะครับแต่หลักๆก็คือมีตัวที่มี s คือ is แล้วก็ are คือตัวที่ไม่มี s นั่นคือภาพรวมของกริยา รูปกริยานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เราทราบว่ากริยานะครับ1ตัวเนี่ยจะต้องผันได้ 5 รูปเสมอในภาษาอังกฤษ กริยาแท้นะครับ กริยาแท้ 1 ตัวผันได้ 5 รูปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองยกตัวอย่างกริยาที่เรารู้จักดูนะครับ ลองใส่ในตารางเหล่านี้เลยว่ารูปที่1นะครับคืออะไรนะครับ รูปปัจจุบันนะครับ รูป infinitive คืออะไร รูปปัจจุบันรูปที่ 1 s กับไม่ s คืออะไรบ้าง พอเป็นรูปอดีตนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไร รูปเป็น past participle present participle เปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ หลังจากที่ครูอธิบายเสร็จนะ เรามาดูกฎกันนิดหนึ่งครับผม เราจะเห็นว่ามีกฎมากมายนะครับของการเปลี่ยนกริยาไปเป็นรูปต่างๆ อันที่หนึ่งเลยคือรูปของการเติม s กับไม่ s นะครับมาดูกฎกันนะครับ เปิดหน้าต่อไปเลยนะ กฎที่ 1 กฎข้อที่1นะครับเขาบอกว่ากริยาช่องที่1นะครับจะต้องมี 2 ตัวเสมอ คือตัวที่มี s และตัวที่ไม่มี s นั่นเองเมื่อสักครู่ครูอธิบายให้เห็นแล้วนะครับ อย่างเช่น do กับ does นะครับก็คือมาจากรูปกริยาของกลุ่ม do นะครับแล้วก็ does คือตัวที่มี s แล้วก็ do เป็นตัวที่ไม่มี s นะครับ อันที่2เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องแยก s กับไม่ s ด้วยล่ะ กริยาช่องที่1นะครับ verb 1 ตัวที่มี s เนี่ยเอาไว้ใช้เมื่อไหร่ล่ะ เอาไว้ใช้เมื่อประธานนะครับเขาบอกว่าถ้าเราไปอ่านหนังสือพวก grammar เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้กริยาตัวที่มี s กับประธานที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับ เอกพจน์บุรุษที่ 3 คืออะไร บุรุษที่ 3 ก็คือไม่ใช่บุรุษที่ 1 กับไม่ใช่บุรุษที่2นะครับ เมื่อไม่ใช่บุรุษที่ 1 ก็คือไม่ใช่ I ไม่ใช่ผู้พูดนะครับ เมื่อไม่ใช่บุรุษที่ 2 ก็คือไม่ใช่ you ก็คือไม่ใช่คนที่เราพูดด้วยนะครับ และเมื่อเป็นเอกพจน์ก็คือต้องมีคนเดียว มีอันเดียวชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นเอกพจน์บุรุษที่ 3 จึงไม่ใช่ I ไม่ใช่ you และมีอันเดียว คนเดียวชิ้นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากริยาช่องที่1อ่ะมี 2 ตัวก็จริงนะครับ แต่ว่าให้เราใช้กริยาช่องที่ 1 ตัวที่มี s เนี่ย เมื่อประธานต้องดูประธานนะ ใช้ตัวที่มี s เมื่อประธานไม่ใช่ I ไม่ใช่ you แล้วก็มีคนเดียวนะครับ สมมุติเรามีประโยค เรามีสิ่งที่เราอยากพูด เราบอกว่า บอกว่าอะไรดีอ่ะ บอกว่าทิมนะครับ ทิมทำงาน ใช่ไหมครับ ที่นี่ here แล้วเราบอกว่าอันนี้เราจะใช้กริยาช่องที่ 1 เพราะเป็นปัจจุบัน โอเคนะครับ เราก็ต้องทราบว่ากริยาช่องที่ 1 จะมี 2 ตัวเสมอคือ s กับไม่ s เราจะใช้ s หรือไม่ s ดีล่ะนะครับ ตรงนี้เราควรจะใช้ คำว่า work ตรงนี้เราควรจะใช้ work เฉยๆ หรือว่าเราควรจะใช้ work ที่มี s ดีล่ะนะครับ ก็ต้องมาเลือกทำอย่างไรจะเลือกใช้ตัวไหน เรามาดูประธานดูที่ทิมครับเขาบอกว่าเราใช้กริยาช่องที่หนึ่งตัวที่มี s เนี่ยเมื่อประธานต้องอะไรครับ ต้องไม่ใช่ I ต้องไม่ใช่ you และต้องมีคนเดียว เพราะเราดูทิมเลยทิม I ไหมไม่ใช่ you ไหมก็ไม่ใช่ มีคนเดียวไหมมีคนเดียว ผ่านกฎทั้ง 3 ข้อคำว่า work ก็ใช้ตัวที่มี s ก็คือ Tim works ตรงนี้นะครับ Tim works here นั่นคือการใช้งานกริยาตัวที่มี s แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นทิมเป็น Tim and John ทิมและจอห์นทำงานที่นี่ ทิมและจอห์นไม่ใช่ I ทิมและจอห์นไม่ใช่ you ทิมและจอห์นมีคนเดียวไหม เอ๊ะ ตรงนี้ทั้งสองคนนี่นา ทิมกับจอห์นสองคน เพราะฉะนั้นกริยาตรงนี้ไม่ผ่านกฎ3ข้อนี้แหละ ตกข้อนี้ไปข้อสุดท้าย ไม่ได้มีคนเดียวนะครับ ก็ใช้ตัวที่ไม่มี s รวมกันนะทั้งสองคนคือเป็น2คนเนาะ ไม่ใช่ มันประธานของกริยาตัวนี้คือ2คนไม่ใช่อันเดียวนะครับ ไม่ใช่บอกทิม1คนแล้วก็จอห์น1คนเป็นคนเดียวไม่ใช่นะ ต้องถามว่าประธานของกริยา work มีกี่คน มีคนเดียวหรือเปล่า ตรงนี้บอกประธานกริยา work ไม่ใช่คนเดียวมี2คน เพราะฉะนั้นตัวที่ work ก็เติม s ไม่ได้นะครับ ก็เป็น work ตัวที่ไม่มี s นั่นเองนะครับ เพราะว่าประธานเป็นยังไง ประธานไม่ได้มีคนเดียว ไม่ได้เป็นเอกพจน์นะครับ ก็เป็น Tim and John work here เนี่ยที่ถ้าเป็นจอห์นเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ จอห์นก็ John works here นะครับ นั่นคือเรื่องของการใช้กริยาช่องที่ 1 ตัวที่มี s กับไม่มี s นะครับ ต่อไปกฎข้อที่ 3 ไปดูกันนะครับ เขาบอกว่าในการเติม s เนี่ยบางครั้งไม่ใช่เติม s อย่างเดียวนะ มันมีการเติม es ได้นะครับ อย่างเช่นเราไปดูตัวอย่างข้างบน มีการเติม es ตัวไหนบ้าง อย่างเช่นคำว่าgo เห็นไหม go ไม่ได้เติม s เฉยๆนะ แต่เติม es นะครับ เราจะทราบได้ยังไงว่าเมื่อไหร่จะเติม s แล้วเมื่อไหร่จะเติม es เขาก็บอกว่าไปดูกฎข้างล่างเลยนะครับ มีกฎเอาไว้อยู่บอกว่า ถ้าเกิดว่าพยัญชนะกริยาตัวนั้นลงท้ายด้วย 7 พยัญชนะเหล่านี้ดูตัวสุดท้ายนะ ถ้าลงท้ายด้วย s เนี่ยเติม s ไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น es นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย ss ss แล้วก็ ch นะครับ หรือ oxz พวกนี้จะเติม s เฉยๆไม่ได้ เช่นคำว่า go เนี่ย จะเติมแค่ s อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย 7 พยัญชนะนี้นะครับ ลงท้ายด้วย 7 พยัญชนะนี้ เห็นไหม o จะต้องเติม es นะครับ อย่างเช่นถ้าลงท้ายด้วยตัว ss คือคำว่า kiss อย่างเงี้ย kiss นะครับ จะเติม s อีกทีไม่ได้แล้วกลาย s 3 ตัวนะครับ ก็ต้องเป็น es เป็นต้นนะครับนี่ยกตัวอย่างหรือคำว่า wish w i s h จะเติม s แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเมื่อลงท้ายด้วย sh จะต้องเติม es นะครับนั่นคือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นการเติมบางครั้งไม่ใช่แค่มี s อย่างเดียวเนาะก็เป็น es ด้วยขึ้นอยู่กับพยัญชนะตัวสุดท้ายของกริยานั้นๆ ว่าลงท้ายด้วยอะไรนะครับ ซึ่งถ้าลงท้ายด้วย 7 พยัญชนะนี้ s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  c h แล้วก็ o x z เนี่ยจะต้องใช้ es นะครับ กฎต่อไปการเปลี่ยน y เป็น i นะครับ ก็ให้ดูว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนและเมื่อไหร่จะไม่เปลี่ยน อย่างเช่นข้างบนมาไปดูกันเลยนะคำว่า play ตรงนี้ทำไมเติม s ได้เลยล่ะหลัง y แต่ทำไมคำว่า study ถึงต้องเปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม es ล่ะ มาดูกันว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนหรือเมื่อไหร่จะไม่เปลี่ยนนะครับเขาบอกว่าให้ดูตัวที่อยู่หน้า y play เนี่ยหน้า y เป็นสระเห็นไหม a e i o u ถ้าหน้า y เป็นสระไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม s ได้เลย แต่ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะมาดูหน้า y ในคำว่า study หน้า y เป็นตัว d dog ใช่ไหมครับ เป็นพยัญชนะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es นั่นเองนะครับกฎหลักทางภาษาว่าไว้แบบนี้ ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es แต่ถ้าหน้า y เป็นสระไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i อย่างเช่นในคำว่า play เป็นต้นนะครับเมื่อสักครู่ study ใช่ไหมครับ study หน้า y เป็นตัว d ใช่ไหมครับ ก็เมื่อจะทำเป็น s หรือ es เนี่ยก็ต้อง study เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es แต่ถ้าเกิดว่าหน้า y เป็นสระอย่างเช่นในคำว่า play นะครับเนี่ยหน้า y เป็นตัว a เป็นสระเห็นไหมก็ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i สามารถที่จะทำอะไรครับ เติม s ได้เลยนะครับ อันต่อไปมีการเพิ่มพยัญชนะท้ายก่อนเติม ing อย่างเช่น ในคำว่า run เห็นไหม run run แต่พอเป็น ing ทำไมต้องเติม n อีกตัวล่ะไม่ได้พิมพ์ผิดนะ เป็นการที่ตั้งใจเพิ่มเข้าไป เมื่อไหร่จะเพิ่มทำไมคำอื่นไม่เห็นเพิ่มตัวท้ายเลยนะครับ ไม่เห็นจะเพิ่มพยัญชนะท้ายเลยเขาบอกว่าจะต้องเพิ่มพยัญชนะท้ายนะครับ เมื่อเสียงนั้นเป็นสระเสียงสั้นอย่างเช่นคำว่า run ครับไหม run เสียงสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเติม ing นะครับ ต้องใส่ n อีกตัวก็ใส่ ing และหน้าพยัญชนะท้ายต้องเป็นสระแค่หนึ่งตัวคำว่า run เมื่อสักครู่เห็นไหมเป็นเสียงสั้น แล้วก็หน้าตัว n เนี่ยหน้าพยัญชนะสุดท้ายเป็นตัว u แค่ตัวเดียว ก็ให้ double ตัวท้ายนะครับ หรือคำว่าอะไรอีก เช่นคำว่า stop Stop นะครับ สั้นนะ stop นะครับ เสียงสั้นและผ่านข้อ 1 และข้อ 2 หน้าพยัญชนะท้ายตัว p เนี่ยจะต้องเป็นสระแค่ตัวเดียวนะ ซึ่งในที่นี้ก็คือตัว o แค่ตัวเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อจะเติม ing นะครับ ต้องเติมพยัญชนะท้ายอีกตัวแล้วค่อยใส่ ing นั่นคือคำอธิบายครับผม เดี๋ยวเราจบไปแล้วเรื่องของรูปกริยานะครับ เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดดูให้พี่ TA เป็นคนช่วย แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามพี่ TA ได้เลยนะครับ